ทฤษฎีแสง เมื่อสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง ผสมกัน จะเกิดเป็นแสงขาว ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามองสีเขียวนานๆ มอง แล้วหันกลับมามองสีขาว เนี่ย มันจะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น จะไปเห็นเป็นสีม่วง สีแดงม่วง มันเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นทฤษฎีหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่ามันจะได้สีตรงกันข้าม เพราะว่าในแสงสีขาวเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการผสม คือทั้งสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง มาผสมกันจะเกิดแสงขาว เป็นเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แปลก เนื่องมาจากตาเราเนี่ยชินรับสีเขียวไปนานๆ แล้วจู่ๆตาจะไปมองเป็นสีขาว มันก็เลยเกิดเหตุปรากฏการณ์สีคู่ตรงข้าม